ครับศิลปินฝ่ายหญิงบ่หลายครับเอาน้องน้ำหวานน้ำใสมาเคลื่อนไหวน้ำยอดจริงๆแล้วนะครับน้องน้องจะมานะครับผมประสานงานจนฮอด หาโมงแรงว่า จนจนครูอ่ะ ครูผู้ใหญ่แกเป็นเขาเรียกว่าผู้จัดการเขา เป็นผู้นำพาเพิ่นบ่สบาย เพิ่นเข้าโรงพยาบาล นะครับซึ่งน้องก็ยังค่อนแค้นอยู่ ถ้าครูไม่พามาเขาก็ไม่มีใครพามานะครับผมก็เลยประสานงานจนจากเช้าหนึ่งครั้ง จนฮอดเที่ยงบ่าย แล้วก็ ในช่วง เย็นๆบอกว่ากำลังบริหารจัดการเรื่องรถวาเสียมาเพิ่นบอกยังสั่นเลยนะครับวาสิมา ผมก็เลยประสานงานเลยว่านะครับก็ให้เขารับผิดชอบ ก็ถึงเวลาน้องก็ไม่ได้มาจริงๆน้องประสานงานอยากมามากครับพี่น้องประทานอภัยพี่น้องเด้อน้ำฟ้ากับน้ำหวานครับ นะครับก็พี่น้องที่เป็น FC นะครับคอยติดตามต่อไปเนาะพี่น้องครับ